สวัสดีครับผม เจ้าโกเกษตรของมันครับ มื้อนี้คลิปนี้นะครับผมก็ มื้อนี้มีภารกิจนะครับผมอยู่ที่วัดเขาตะเงาะอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับ มื้อนี้ พามาเบิ่งคลิปนี้พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศวัด นะครับผมครบรอบ 81 พรรษาของ พระอาจารย์ จือหรือ กะ พระอาจารย์ วัดชื่อดังอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับผม วัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับผม ก็ตอนนี้เมื่อวานนี้ ก็มี การรอพระทองคำนะครับผม ก็ตอนนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศกันว่าพี่น้องนะครับเพิ่นกำลังหาทองคำพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นจุดนะครับผมจุดที่เขาหาเขารอพระเนาะพี่น้องเนาะ รอพระอยู่สามเตานะครับผม ก็จะเป็นเศษทองคำ จากพระนะครับผมก็ล้นไหลพี่น้อง นะครับผมมาเบิ้งครับผม นี่ครับ นี่เป็นทีมงานพากันมา เก็บเต็นท์พี่น้องนะเก็บเต็นท์นะครับผมตอนนี้พัก <coughs> ก็เลยมาหาน้ำเพื่อน นะครับผมเป็นทอง ได้แท้นะครับนี่ได้แท้แน่นอน
ได้เมื่อวานเขาได้กันเยอะ
นี่ครับเบิ้งเบิ้งเพิ่นได้ให้ผมเบิ้งนะครับ
เมื่อวานนี้เขาได้กันเยอะอยู่
โอ้เนี่ยพี่น้องเบิ้ง ทองคำนะครับนี่
นู่น
โอ้
ยิ่งได้ขาว
บ่แม่นฮอดบาทแล้วบ่เนี่ย นะครับบ่แม่นฮอดบาทหนึงแล้วบ่เนี่ยหนักเติบอยู่เด้นี่
โอ้หนูคนนู้นยิ่งได้เยอะ
โอ้นั่นแฮงหลายคักเบิ้งครับ เบิ้งนี่ ใส่ถุงครับ นี่อันนี้ทีมงาน ที่มาเก็บเต็นท์แล้วเพิ่นมานั่งหาน้ำกันครับ ก็พอได้อยู่นะครับนี่
คิวจะไกลเลย
ปั๊บได้เลยครับ
นั่งลงปุ๊บได้ปุ๊บโอ้บุญวาสนาดีครับ บุญวาสนาดีพี่น้อง ผมได้แล้ว อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับผม
แต่ดูก็กลัวเขาว่า
อันนี้เป็น
น้ำแม่ไปเอา
เคลียร์หาแบบนี้แหละเคลียร์หาไปเรื่อยๆเพื่อน
ไปเอา
เคลียร์หารูปหาเบิ้งเอานะครับ คนนั่นน่ะ เห็นบ่ได้อีกแล้วครับผม นั่นน่ะเห็นบ่ครับ ได้อีกแล้ว
นั่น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  เขาไม่ได้คิดว่า
นั่นน่ะเห็นบ่
เฮ็ดงานเอามา
ได้อีหลีพี่น้อง อันนี้ผมเห็นเพิ่นนั่งโดนเอาเด้นี่เพิ่นก็ได้หลายอยู่ในกำมือเพิ่น โอ้ได้ทองได้แท้แน่นอนครับพี่น้อง เอาบรรยากาศเบิ่งเนี่ยพากันนั่งหา
โอ้ยเมื่อวานนี้น้ำมืดฟ้ามัวดินไปหมด
ครับผมเมื่อวานนี้ มือรอนะครับเนาะก็หลายคนหลายเต็มเลย
คนเอาไปเยอะแล้วนี่
คนเอาไปหลายแล้วว่าซั่นนะครับมื้อนี้ก็ มาแบบสบายใจแบบบ่มีคนแย่งหลายแต่ว่าก็มีหน่อยนะครับ ก็พอได้อยู่ เอาครับผม นี่ก็บรรยากาศในการหานะครับ
ผ้าจะล่วงไปใหญ่เลย
ท้องพี่น้อง
ผ้าจะปลิวหาย
ท้องรอพระเนาะ
นี่อันนึงอ่ะ
เอาครับผมเอาบรรยากาศมาหาให้พี่น้องได้เบิ่ง กันเนาะ
แต่ว่าอันกลมๆนี่ละ
สวัสดีไปก่อนครับผม
ที่บอกเจ้านะ